อ่าตัวอย่างที่สามนะครับ กิจการ ซื้อ เครื่องใช้ สำนักงาน เมื่อ หนึ่งสิงหาหกเจ็ด กิจการซื้อเครื่องใช้สำนักงานนะครับเมื่อหนึ่งสิงหาหกเจ็ด นะครับ สองหมื่นห้าพันบาท อายุการใช้งาน ห้าปี คาดว่า จะขาย เป็น ซาก ได้ ห้าพันบาท มีความ อ่ะข้อนี้นะครับมีความหนึ่ง ใช้งานไม่เต็มปีนะครับเพราะว่าเขาซื้อมาเมื่อหนึ่งสิงหานะครับหนึ่งสิงหาถึงสามสิบเอ็ดธันวาเนี่ยนับยังไงก็ไม่เต็มปีอยู่แล้ว นะครับ โอเค ราคาทุนเท่าไหร่ลูก สองหมื่นห้าพัน โอเคราคาซาก ห้าพัน อายุการใช้งาน ห้าปีข้อมูลแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว กับการที่เราจะคำนวณค่าเสื่อมราคาครับ อ่ามา เรามาดูการคำนวณค่าเสื่อมราคาครับ เนื่องจากข้อนี้เนี่ยเป็นการคำนวณค่าเสื่อมราคาที่ไม่เต็มปีดังนั้นเราต้องทำสอง step นะครับ step แรกเราต้องคำนวณแบบ เอาค่าเสื่อมของปีนี้ออกมาให้ได้ก่อน นะครับก็จะเป็นราคาทุน สองหมื่นห้าพัน ลบราคาซาก ห้าพัน หารอายุการใช้งานห้าปี ได้ยอดเท่าไหร่ลูก ก็เป็น สองหมื่นห้าพัน ลบ ห้าพัน นะครับ ก็จะเหลือ สองหมื่น ใช่ไหม สองหมื่น หารห้า สี่พัน บาทนะครับ ก็ จะได้ค่าเสื่อมราคา สี่พัน บาท นะครับ อันนี้เป็นค่าเสื่อไอ้ค่าเสื่อค่าเสื่อมต่อปี แต่กรณีนี้นะครับการใช้งานของเรานะครับเราเนี่ยใช้งาน ไม่เต็มปีนะครับคือเราใช้งานสิงหานะครับเราต้องเอาค่าเสื่อมทั้งปีนะครับ สี่พัน คูณ ระยะเวลาที่เราใช้งาน นะครับสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาคูณห้า นะครับ หารสิบสอง ห้านี่มาจากไหนลูก ห้ามาจากสิงหาถึงธันวานะครับ หนึ่งสิงหา ถึงสามสิบเอ็ดธันวา สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาห้าเดือนนะครับ สี่พัน คูณห้า หารสิบสอง ได้ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหกจุดหกเจ็ด นะครับ อ่าโอเคนะครับ จากค่าเสื่อมราคาต่อปี สี่พัน บาทนะครับเราก็นำมา ปรับปรุงนะโดยอ้างอิงว่าเฮ้ยเราใช้งานไม่เต็มปีนะเราใช้งานหนึ่งสิงหาถึงสามสิบเอ็ดธันวานะครับแค่ห้าเดือนเองนะครับแล้วก็เอา สี่พัน คูณห้าแล้วก็หารด้วยตลอดทั้งปีคือสิบสอง นะครับก็จะตกนะครับในช่วงระยะเวลา สิงหาถึงธันวาเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่มูลค่า หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหกจุดหกเจ็ด นะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะเอายอดนี้แหละครับไปทำการบันทึก เอาตรงนี้นะครับ ไปบันทึก อ่าพอเสร็จแล้วนะครับเราก็ จะนำไปบันทึกบัญชีนะครับ อ่านะครับเราก็จะเอามาบันทึกบัญชีนะครับโดยเดบิต ค่าเสื่อมราคา เครื่องใช้สำนักงาน ค่าเสื่อมราคาเครื่องใช้สำนักงาน นะครับหมวดห้า หนึ่งหกหกหกจุดหก เจ็ดนะครับ แล้วก็เครดิต ค่าเสื่อมราคาสะสม ค่าเสื่อมราคาสะสม เครื่องใช้สำนักงาน เอ๊ะ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหกนี่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหกจุดหกเจ็ด อ่ะเสร็จแล้วอย่าลืมคำอธิบายรายการครับปรับปรุงค่าเสื่อมราคาเครื่องใช้สำนักงาน เขียนยาวไปนิดนึงนะอ่ะโอเคเรียบร้อยครับผมสำหรับตัวอย่างนะครับในกลุ่มของค่าเสื่อมราคานะครับ อ่ะในส่วนของทฤษฎีแล้วก็ตัวอย่างนะครับครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว นะทีนี้ก็น่าจะอยู่ที่แบบฝึกหัดกันแล้วนะครับผม